สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมารวมน้ำหอมนะคะในปี 2022 ที่ได้ใช้เป็นความถี่ที่ในการใช้บ่อยที่สุดนะคะ เพราะว่าคือปูก็เน้นแบบว่าฉีดแบบแทบจะทุกวันเลยนะคะแล้วก็หมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันไปจริงๆอ่ะมีมากกว่า 7 ขวด แต่ว่าที่คัดมา 7 ขวดเนี่ยเป็นอะไรที่มีความถี่มากกว่าในขวดอื่นนั่นเองค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวของปูเนี่ยปูเป็นคนที่ชอบน้ำหอมในกลิ่นของ Fruity Floral แล้วก็ Gourmand นะคะ ก็คือมันจะให้ความหอมที่แบบละมุนละมุนสบายๆ แล้วก็ไม่เข้าถึงยาก แล้วก็ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับทุกฤดูกาลทุกวาระแล้วก็โอกาสค่ะ คือปูรู้สึกว่าเวลาจะใช้น้ำหอมเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นจะต้องมาคิดแบบว่าอะไรเยอะแยะซับซ้อนนะคะ ต้องเป็นอะไรที่ง่ายๆ แล้วก็เข้าถึงง่ายค่ะ ไม่ต้องเป็นแบบคิดแบบว่าสอบสูตรคณิตศาสตร์พายอาร์ยกกำลังสองนะคะ คือมันจะเป็นความเครียดนะคะในการใช้น้ำหอม คือจะต้องเป็นอะไรที่สบายๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่สบายกับตัวเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ชอบ เพราะว่าเวลาเราเลือกซื้อน้ำหอมแต่ละกลิ่นเนี่ยก็เป็นความที่ถูกใจในตัวเราด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะบ่งบอกถึงความเป็น character ของเราเป็นความชอบของเรา เพราะว่าในกลิ่นน้ำหอมของแต่ละบุคคลเนี่ยความชอบก็ไม่เหมือนกัน บางทีเนี่ยคนนู้นนะคะชอบกลิ่นแบบนี้ แต่พอเราไปดมแล้วเราไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าในการซื้อน้ำหอมเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นการที่ ดมกลิ่นแบบว่าเป็นความชอบ 100% เนี่ยก็ต้องไป test กลิ่นกันก่อนนั่นเองค่ะ บางทีเนี่ยปูมาอ่านในโน้ตเนี่ยบางทีปูก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่ากลิ่นเขาจะออกแนวไหน คือถ้าไม่ได้ไปดมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตัดสินใจลำบากเหมือนกัน ก็มีบางครั้งเนี่ยที่ไปอ่านในโน้ตแล้วก็พอซื้อมาเราก็เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยตรงแบบ 100% สักเท่าไหร่ สู้ที่แบบว่าเราไป test กลิ่นมาก่อนแล้วค่อยมาซื้ออย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ 100% สำหรับในความรู้สึกที่เราจะเป็นการตัดสินใจที่ 100% ในการชอบในกลิ่นนั้นมากกว่าค่ะ แล้วก็ปูก็เน้นแบบชอบกลิ่นที่เป็นขนมหวานนะคะ เป็นความหอมละมุนละมุนผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่ารู้สึกหอมละมุน แล้วก็รู้สึกว่ามันสบายเวลาทุกครั้งที่ได้ฉีดไปอะไรเงี้ยค่ะ ปูก็จะมารวมไปถึงน้ำหอมที่ใช้ในปี 2022 นะคะ ทั้ง 7 ขวดนะคะ ซึ่งถ้าใครที่จะซื้อตามเนี่ยก็สามารถซื้อได้เพราะว่ากลิ่นที่ปูใช้แต่ละกลิ่นเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ใช้ง่ายแล้วก็เป็นกลิ่นที่เบาสบาย ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่หนักๆแรงๆ คือสบายทั้งเราแล้วก็สบายทั้งคนรอบข้างที่ได้กลิ่นของเราไปด้วยนั่นเองค่ะ ปูก็จะมาไล่ไปทีละกลิ่นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กลิ่นแรกนะคะ ที่เพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็เป็นกลิ่นของ Chloé Rose Tangerine นั่นเองค่ะ ก็ได้สัมผัสถึงความเป็นกลิ่นส้ม Tangerine แล้วก็ Blackcurrant นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นกลิ่นแนวออก Floral Fruity นะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นเบาสบาย เป็นวันสดใสร่าเริงในวันนั้น แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกโอกาสแล้วก็ทุกเวลาเลย เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากๆ คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ถ้าคิดไม่ออกก็บอก Rose Tangerine นั่นเองค่ะ ก็เป็นกลิ่นที่ละมุนให้ความเป็นผลไม้ส้มๆนั่นเองค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเบาสบาย แล้วก็สดใสร่าเริงในวันนั้นนะคะ มาต่อกันที่ Chloé เช่นเดิมค่ะ ที่เป็น Eau de Parfum Naturel กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่น floral แต่ว่า ทุกครั้งที่ฉีดเนี่ยปูแทบจะไม่ได้กลิ่นของความเป็นดอกไม้อะไรเลยนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกสดชื่นเหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เป็นความที่วันที่แบบสบายๆได้เหมือนแบบว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆโอบล้อมเราแล้วก็มีดอกไม้ปนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลิ่นมันออกแนวนั้นเลยเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติดีมากๆแล้วก็รู้สึกเบาสบายละมุนหอมสดชื่นรู้สึกแบบมันสบายต่อความรู้สึกมากๆเวลาที่ได้ฉีดกลิ่นของ Natural ของ Chloé กลิ่นนี้ค่ะก็เนี่ยค่ะดูจากปริมาณก็ ใกล้จะหมดแล้วด้วยเวลาฉีดก็ค่อนข้างที่จะต้องตะแคงขวดนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่กลิ่นที่ 3 นะคะ ที่เป็น Miss Dior EDP ที่เป็นกลิ่นของ Amber Floral นั่นเองค่ะ ก็เป็นความที่ดูจากปริมาณนะคะ ก็ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่มีความหอมแบบลูกคุณมากๆเลยค่ะ ฉีดไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีความเป็นลูกคุณขึ้นมาใส่กระโปรงบานๆใส่รองเท้าส้นสูงแพงๆ ถือกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้ แต่ว่าไม่ได้เป็นดอกไม้จ๋านะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ละมุนไปกับกลิ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็โบที่ติดมากับคอขวดนะคะ ก็เป็นการถักทอแบบขั้นสูงโดยใช้ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ก็นอกจากที่จะได้ความหอมแล้วเนี่ย packaging นะคะ ก็ยังเป็นอะไรที่เลอค่าที่เราจะได้สะสมในเรื่องของดีไซน์ packaging ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ปูก็เป็นอะไรที่ชอบมาก เพราะว่ารู้สึกว่าอะไรที่เป็น packaging ที่ดีไซน์สวยๆเนี่ย นอกจากที่เราจะมีความหอมไปกับน้ำหอมแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เก็บอะไรที่มีความเป็นเลอค่าไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ละมุนมากสำหรับกลิ่นของ Miss Dior EDP นั่นเองค่ะ มาที่ Prada Candy Gloss ตัวนี้นะคะ ก็เป็น EDT แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็ออกแนวเป็นแบบ Fruity Floral แล้วก็ Gourmand นั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายนะคะ จะใช้ในฤดูกาลไหนวาระไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นความที่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นความที่สไตล์เรียบหรูนะคะ แล้วก็มีความ เท่ๆซ่อนอยู่ มีความที่เป็นความหรูหราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความสบายแล้วก็สดใสสดชื่นไปด้วยค่ะ ปูก็ฉีดบ่อยมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้มันก็ฉีดไม่ออกแล้ว ก็เป็นอะไรที่ละมุนแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ไม่เข้าถึงยากนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลย มาต่อกันที่ Candy Sugar Pop ซึ่งรีวิวไปสักพักแล้วนะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นอะไรที่เนี่ยค่ะหมดขวดไปแล้วค่ะ เพราะว่าปูฉีดบ่อยมากๆเลย คือใช้ทุกวันแล้วก็ใช้เสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็บางทีก็ฉีดไปตอนก่อนนอนด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นกลิ่นแนวออก Fruity Floral แล้วก็ Gourmand ซึ่งเหมือนกับ Candy Gloss ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้แต่อันนี้เป็น EDP ค่ะ อันนี้เป็น EDT ก็นั่นแหละ คือกลิ่นเขาจะติดทนด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่สดใสเริงร่านะคะ แล้วก็มีความแพงๆ มีความหรูหราไปด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้งานคือ เป็นทางการก็ได้นะคะแล้วก็เป็นที่ไม่เป็นทางการก็ได้คือสำหรับใช้ทุกวาระแล้วก็โอกาสเลยเพราะว่าน้ำหอมที่ปูนำมาเล่าในที่ใช้อยู่ในปี 2022 เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้ได้ทุกวาระแล้วก็โอกาสทุกฤดูกาลคือไม่ได้ใช้งานอะไรยากมากมายอะไรนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่ work มากแล้วก็2กลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของ Floral Fruity แล้วก็ Gourmand เลยค่ะซึ่งมีความหอมละมุนแล้วก็อร่อยไปด้วยนั่นเองค่ะ มาถึง Prada Paradox นะคะวันไหนที่ปูรู้สึกว่าเป็นทางการหรือว่าอยากจะสะกดคนรอบข้างเนี่ยปูก็จะฉีดเจ้า Prada Paradox ตัวนี้ไปอันนี้ก็เป็น EDP นะคะที่เป็นกลิ่น Amber Floral นั่นเองค่ะซึ่งมีความหอมหรูหราแล้วก็โฉบเฉี่ยวแล้วก็เป็นสาวเท่มีความมั่นใจกลิ่นเนี่ยจะบ่งบอกถึงความเป็นแบบว่า สวยๆนะคะเป็นความที่ผู้หญิงสวยๆเท่ๆดูแพงๆดูมีความโก้หรูมีความเท่ๆโฉบเฉี่ยวอะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นแบบคือฉีดเข้าไปแล้วมีความรู้สึกแบบ ความมั่นใจมาเต็มร้อยอะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ work มากๆเลยปูก็จะฉีดอันนี้เป็นทางการซะมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าวันที่วันหยุดอะไรเงี้ยปูก็จะไม่ค่อยได้ฉีดเจ้า Paradox สักเท่าไหร่แต่ว่าวันที่เป็นทางการจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ย เวลาพบปะผู้คนอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะปูก็จะเน้นไปที่ฉีดเจ้า Prada Paradox ตัวนี้นั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลยแล้วก็ packaging ก็มีความโก้หรูไปด้วยนั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับกลิ่นของ Prada Paradox กลิ่นนี้นั่นเองค่ะ มาถึงกลิ่นที่ 7 กลิ่นสุดท้ายนะคะในปี 2022 ที่เป็น My Favorite Perfume ของปูนะคะก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนะคะที่ยังไม่มีขายที่เมืองไทยค่ะก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า Jeune Art Tea Time à Paris Macaron Almond นั่นเองค่ะเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความที่เป็นอโรมานะคะแล้วก็เป็นกลิ่น fruity นั่นเองค่ะซึ่งมีความที่หอมละมุนแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยปูจะไม่ค่อยได้ฉีดเจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าปูจะฉีดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ฉีดก่อนเข้านอนซึ่งเป็นความถี่ที่ใช้ในการ ฉีดในการก่อนเข้านอนแล้วก็ในวันหยุดนั่นเองค่ะปูก็จะฉีดบ่อยมากแล้วก็ราคาอันเนี้ยก็สามารถจับต้องได้นะคะก็คืออยู่ในราคาประมาณ10ยูโรค่ะก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ300กว่าบาทค่ะอันนี้ก็เป็น EDP นะคะหรือว่าเป็น Eau de Parfum นั่นเองค่ะปูก็จะฉีดเจ้าตัวนี้ในช่วงที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ในช่วงที่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ ก่อนเข้านอนนั่นเองค่ะหลังจากที่พออาบน้ำเสร็จนะคะก็อย่างสมมติว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยปูก็จะไม่ฉีดระหว่างวันนะคะปูก็จะเน้นฉีดในตอนที่ก่อนจะเข้านอนนั่นเองค่ะแล้วก็ฉีดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนั่นเองค่ะก็ปริมาณก็ใช้ค่อนข้างที่จะถี่ในช่วงสัปดาห์ที่ก่อนนอนแล้วก็ช่วงวันหยุดนั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่มีความละมุนนะคะที่เป็นความหอมที่เป็นขนมนะคะมาการองอัลมอนด์นั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่เลิศมากๆเลยสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็แต่ว่ายังไม่มีขายที่เมืองไทยนั่นเองค่ะก็นั่นแหละแล้วก็เนี่ยค่ะปูก็พูดมาทั้ง7กลิ่นนะคะก็เป็นอะไรที่ให้ความที่หอมละมุนนะคะแล้วก็ให้ความที่เป็นความที่สดชื่นสบายแล้วก็ใช้งานไม่ยากนะคะแล้วก็เข้าถึงไม่ยากซึ่ง เป็นอะไรที่น้ำหอมที่ปูมีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แนว fruity floral แล้วก็ gourmand นั่นเองค่ะ ก็เป็นกลิ่นที่สบายๆให้ความรู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้าง แล้วก็กลิ่นไม่หนักจนเกินไปนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ work มากๆเลยสำหรับ 7 กลิ่นนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่อยากจะใช้ตามทั้ง 7 กลิ่นนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่หอมแล้วก็ลงตัวดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ